สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมช่วงกลางสัปดาห์เมื่อวานมีเตะกันสองคู่นะครับแล้วเป็นเกมที่ลุ้นแชมป์กันเลยนะครับแทบจะเรียลไทม์เลย บี จี เตะก่อนแล้วก็รู้ผลจบก่อนส่วนบุรีรัมย์เนี่ยนะครับจริงๆโฟกัสที่ตัวเองมาตั้งนานแล้วนะครับถ้าพวกเขาเก็บสามคะแนนมาตั้งแต่ในช่วงก่อนจบโปรแกรม FIFA Day เนี่ยมันก็ไม่ต้องมาลุ้นถึงขนาดนี้แต่ว่าณถึงวันนี้เนี่ยบุรีรัมย์ต้องการนะครับอีกเพียงสามคะแนนพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นแชมป์ไทยลีกแต่สุดท้ายแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นถึงถูกสกัดกั้นเดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับมีไฮไลท์ทุกประตูทุกจังหวะหวาดเสียวและมีสถิติมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะครับลุ้นเชียร์กันได้เลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งและก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราและอย่าลืมด้วยนะครับสแกนกันเข้ามาได้เลยนะครับลุ้นชิดติดขอบสนามกับกิจกรรมของโกหมึกกับคิดไซโค้งนะครับใครที่มียอดซื้อมากที่สุดในรอบหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวเกมต่อไปเจ็ดพฤษภาคม บี จี เปิดบ้านเจอกับชลบุรีไปลุ้นไปเชียร์ถึงขอบสนามเป็นแฟน บี จี ก็ได้เป็นแฟนชลบุรีก็ได้เป็นแฟนทีมอื่นก็ได้ถ้าอยากมีประสบการณ์ดูฟุตบอลใน Box วี ไอ พี สักครั้งหนึ่งมีเครื่องดื่มและขนมจากโกหมึกให้กินไม่อั้นตลอดทั้งเกมนะครับอย่าลืมนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาตรงนี้มาเป็นสมาชิกกับโกหมึกนะครับแล้วก็นี่เลยครับสำหรับคนที่เข้ามาเป็นทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าเราแจกกิฟต์เซตแบบนี้นะครับสัปดาห์ละห้ารางวัลนะครับหลายคนได้ไปแล้วอย่าลืมส่งรูปถ่ายมาให้ผมดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาขึ้นในเพจของคิดไซโค้งและเอามาขึ้นในคลิปนี้ให้ดูเป็นการตอบแทนหลังจากที่ทุกคนนั้นซื้อสินค้าของโกหมึกแล้วก็ติดตามคิดไซโค้งมาได้ตลอดไปดูความมันกันเลยนะครับสองคู่ทั้งฟอร์มของ บี จี แล้วก็บุรีรัมย์ครับไปเริ่มต้นเกมที่ บี จี Stadium นะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแชมป์เก่าแล้วก็รองจ่าฝูงเปิดบ้านรับการมาเยือนของประจวบ เอฟ ซี ทีมอันดับสิบเอ็ดตัวจริงของทางเจ้าบ้านนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ประตูเดชกิติพงษ์ภูแถวเชื่อส่วนสี่กองหลังนะครับคู่เซนเตอร์อิราฟานฟันดี้จับคู่กับอันเดสตูนเยสแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยอภิสิทธิ์โสรดาแบ็กขวาสันติภาพจันงอมคู่กลางครับสารัตอยู่เย็นกับชวัฒน์วีรชาติตัวรุกเป็นธีรศิลป์แดงดาส่วนปีกซ้ายเนี่ยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญขวาเป็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นอิกซานฟันดี้ครับส่วนทางฝั่งต่อพิฆาตเนี่ยมาสาม ห้า สองนะครับประตูขวัญชัยสุขล้อมสามกองหลังก็มีนุกุลกิจครุฑใหญ่อัตนันโอลาโฮวัชและก็ทิตาธรอักษรศรี ส่วนสามกองกลางนะครับทิตาวีอักษรศรีพีรวัตรอัคธรรมและก็ธีรายุบรรหารส่วนสองตัวรุกนะครับรัชพลนาวโนกับประสิทธิ์จันทุมแล้วก็คู่หน้าอภิชาติเดนหมานกับวิลเลนโมตาเกมเริ่มมาเพียงแค่สิบนาทีนะครับ บี จี เนี่ยมาเสียจุดโทษจากจังหวะที่พวกเขาโดนสวนกลับเร็วครับอภิชาติเดนหมานก็สปีดต้นดีอยู่แล้วนะครับแล้วไปโดนอภิสิทธิ์โสรดาสไลด์ดักในกรอบเขตโทษเจ้าตัวคิดว่าเข้าที่บอลแล้วก็ไม่ฟาวนะครับแต่ผู้ตัดสินคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนเนี่ยเห็นว่าลูกนี้เป็นการทำฟาวนะครับก็เลยเป่าให้จุดโทษทันทีแล้วก็มีการยืนยันคำตัดสินกับทาง วี เอ อาร์ สรุปแล้วเห็นตรงกันนะครับว่าเป็นการเข้าบอลฟาวของทางอภิสิทธิ์เลยไม่ต้องเดินไปดูที่จอนะครับก็ confirm เรียบร้อยเป็นวิลเลนโมตารับหน้าที่สังหารไม่พลาดประจวบขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ แต่สุดท้ายนะครับ บี จี ตั้งหลักได้ใช้เวลาอีกเก้านาทีครับพวกเขามาตีเสมอครับอภิสิทธิ์เนี่ยเปิดบอลเข้าไปธีรศิลป์นะครับข้ามหลอกปล่อยให้กับอิกซานฟันดี้ได้แปเต็มๆแล้วนะครับเน้นเอาแรงเข้าว่าแต่บอลเนี่ยมันไม่หนีตัวขวัญชัยสุขล้อมเท่าไหร่แต่มันยังดีพอครับลอดขาลูกนี้แล้วก็กลิ้งเข้าประตูไปตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง ครับและจากนั้นนาที ยี่สิบหก สกอร์ไหลเป็น สองหนึ่ง ด้วยนะครับสันติภาพเนี่ยเปิดให้กับอิกซานได้โขกเต็มๆเลยอีกสองนาทีต่อมาครับวรชิตไหลให้กับชาววัดลองยิงไกลนอกกรอบเขตโทษนะครับแล้วขวัญชัยเซฟไปเข้าทางอิกซานคราวนี้ก็ซ้ำไม่เหลือครับ สามหนึ่ง เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวในเกมนี้ด้วยแล้วก็ผ่านครึ่งชั่วโมงของเกมนะครับอภิสิทธิ์ทำแอสซิสต์ที่สองของตัวเองหยอดให้กับอิกซานโคอีกแล้วเป็น สี่ต่อหนึ่ง จากนั้นนาที สี่สิบ ชาววัดนะครับวางยาวข้ามลายกองหลังแล้วให้วรชิตเนี่ยหลุดเข้าไปยิงจังหวะแรกทันทีกระดกข้ามขวัญชัยอย่างเหนือชั้นเป็น ห้าต่อหนึ่ง ครึ่งหลังกลับมาสู้กันต่อนะครับครบหนึ่งชั่วโมงของเกมเป็น บี จี มาเสียจุดโทษนะครับอภิชาติไปโดนสันติภาพจันง่อมสกัดล้มผู้ตัดสินตอนแรกเนี่ยมองไม่ทันนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่สุดท้ายเนี่ยมีสัญญาณจาก วี เอ อาร์ มานะครับทักท้วงมาให้เดินไปดูที่จอสุดท้ายครับคุณนิวัฒน์จำปาอ่อนก็ตัดสินใจนะครับกลับลำมาให้จุดโทษนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการเข้าบอลที่ฟาวล์จริงๆแล้วก็มีการยิงในครั้งแรกนะครับวิลเลนโมต้าติดเซฟนะครับจังหวะนี้ซัดไปโดนปัดไปได้นะครับโดยกิติพงศ์แต่ผู้ตัดสินให้ยิงใหม่เพราะว่ากิติพงศ์ภูแถวเชือกเนี่ยขยับออกมานอกเส้นก่อนที่โมต้าจะยิงและสุดท้ายนะครับได้โอกาสอีกรอบหนึ่งแก้ตัวโมต้าไม่พลาดนะครับซัดให้กับประจวบไล่มาแบบห่างๆเป็นสองต่อห้านาทีเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเอเนสโตไหลให้กับดิโอโก้ดึงจังหวะรอนะครับแล้วก็ผ่านไปเสาไกลธีรศิลป์แดงดาครับล้มตัวชาร์จไม่เหลือให้ บี จี นำห่างเป็น หกต่อสอง และเกมทำท่าจะจบสกอร์นี้แต่สุดท้ายครับนาที เก้าสิบห้า สารัชยิงติดเซฟของนุกูลกิจแล้วก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่งบอลไปโดนแขนของนุกูลกิจนะครับคราวนี้ผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษทันทีเป็นดิโอโก้หลุยส์ซันโตรับหน้าที่สังหารไม่พลาดนะครับให้เดอะแรบบิทย้ำใหญ่ถึง เจ็ดต่อสอง ครับสถิติหลังเกมเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ บี จี ครองบอล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจวบครองบอลไป สาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสยิงของเจ้าบ้านวันนี้เยอะมากๆนะครับยี่สิบเอ็ด ครั้งเข้ากรอบไป สิบสี่ ได้มา เจ็ด ประตูขณะที่ประจวบนะครับมีโอกาสยิงเพียงแค่ ห้า ครั้งเข้ากรอบไป สาม ครั้งได้มา สอง ประตูซึ่งเป็นจุดโทษด้วยกันทั้ง สอง ลูกเลยนะครับแน่นอนเลยครับเกมรุกของ บี จี ทำงานค่อนข้างจะหนักกันจริงๆนะครับขณะที่วิธีการเล่นอื่นๆนอกเหนือจากการครองบอลที่ บี จี เหนือกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่อ สองร้อยห้าสิบห้า พาสนะครับก็ถือว่าประสิทธิภาพไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่โอกาสเปิดเยอะกว่าก็จริงนะครับ ยี่สิบหก ต่อ แปด ครั้งแต่ บี จี เนี่ยเปิดมีโอกาสได้ลุ้นจากโอกาสทั้งหมดเพียงแค่ เจ็ด ครั้งเท่านั้นเองและก็ได้ประตูจากการเข้าทำด้านข้างเป็นส่วนใหญ่แต่เอาจริงๆนะครับมันควรจะได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าโอกาสเปิดเนี่ยเข้าทำได้อย่างอิสระแล้วก็หลากหลายจริงๆส่วนเกม transition เนี่ยไม่ค่อยทำงานนะครับการโต้กลับของทั้งสองฝั่งเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย บี จี ครองบอลไปแล้วส่วนใหญ่จะถึงหน้าปากประตูและมีโอกาสได้จบแทบทุกครั้งขณะที่ประจวบเองเนี่ยเกมโต้กลับแทบไม่ทำงานเลยนะครับมีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ The Rabbit เจ้าบ้านก็ได้อันเดสตูนเยสกลับมายืนแผงหลังแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาสลับลงเล่นแทนเดียโก้ก่อนก็เริ่มเกมเลยนะครับเจ้าถิ่นอยู่ในช่วงมั่นใจอะไรครับแล้วก็เล่นฟุตบอลด้วยความสนุกเดินหน้าบุกแหลกตามสไตล์เดิมของตัวเองเน้นบอลแนวลึกถึงแนวรุกให้ไวตลอดเวลาแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนจากการเสียจุดโทษในจังหวะสวนกลับแต่ก็ไม่เสียสมาธินะครับตั้งหลักได้เร็วแล้วก็เอาคืนได้ไวแดนกลางทั้งสารัฐทั้งชาววัดเนี่ยทำงานหนักทุกเกมเร่งสปีดบอลให้ทีมได้ดีมากอิกซานฟันดี้อันนี้ของแท้เลยนะครับยิ่งเล่นก็ยิ่งดีเป็น striker number nine แบบแท้ๆเลยครับพร้อมที่จะหาพื้นที่และวิ่งเข้าชาร์จในจุดนัดพบเสมอเมื่อนำถึง ห้าหนึ่ง ในช่วงครึ่งแรกนะครับลงสนามมาต่อในช่วงครึ่งหลังเนี่ยงานสบายครับ บี จี ก็ผ่อนเกมบ้างลงไปรับบ้างจนมาได้ประตูจากจังหวะโต้กลับเพิ่มไปอีกฝั่งประจวบนะครับแผงหลังยวบเนื่องจากว่าไม่มีเจ้าบิ๊กประวีณวัฒน์บุญยงหัวใจหลักในเกมรับที่จัดระเบียบให้ทีมมาตลอดในช่วงเวลาที่ไร้พ่ายมาเจ็ดนัดก็ทำให้แผงหลังที่เหลืออยู่นะครับยืนตำแหน่งกันยังไม่แน่นพอการสอดซ้อนมีปัญหาแล้วก็เปิดพื้นที่ว่างเยอะมากทั้งปล่อยให้เปิดจากด้านข้างทั้งปัญหาการประกบตัวในเขตโทษบางลูกนี่เสียง่ายเลยนะครับซึ่งในช่วงครึ่งหลังโค้ชอิสระพยายามจะแก้มาสู้เต็มที่เดินหน้าบุกมากขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่เป็นผลนะครับสองประตูที่ได้ในเกมนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับคือการใช้อภิชาติเดนหมานลงมาปั่นป่วนแผงหลังของ บี จี แล้วก็เรียกไปถึงสองจุดโทษแต่ถ้าเกิดเกมรับเล่นเหมือนแมตช์นี้นะครับต่อให้เกมรุกยิงเท่าไหร่ก็โดนอยู่ดีครับจบเกม บี จี ขยับไปมีห้าสิบสี่คะแนนก็ยังคงได้ลุ้นแชมป์ต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งเกมนะครับส่วนประจวบมีสามสิบแต้มจากยี่สิบหกนัดยังไม่ปลอดภัยต้องลุ้นเก็บอีกสัก สามถึงสี่ แต้มในโปรแกรมสี่นัดสุดท้ายส่วนอิกซานฟันดี้ที่ย้ายมาเลขสองด้วยค่าตัวไม่ถึงสองล้านเนี่ยนะครับก็ยิงเป็นว่าเล่นล่าสุดเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในไทยลีกด้วยการซัดสี่ประตูโดยใช้เวลาห่างกันน้อยที่สุดนะครับสิบเอ็ดนาทีก็ทำให้ทีมนำประจวบตอนนั้นเนี่ย ห้าหนึ่ง ในช่วงครึ่งแรกสี่ลูกของเขานะครับนาทีสิบเก้านาทียี่สิบหกนาทียี่สิบแปดและก็นาทีสามสิบเรียกได้ว่าตรงนี้คุ้มแล้วครับมูลค่าของอิกซานเนี่ยยิงขนาดนี้เพิ่มขึ้นยี่สิบเท่าตัวครับแต่ บี จี ไม่ปล่อยแน่ๆและจับตาให้ดีครับไม่แน่อาจจะเห็นครอบครัวฟานดี้มาครบจบที่ปทุมธานีด้วยครับคู่ต่อมาครับที่ช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงที่ไม่มีโจนาธานโบลิงกิซึ่งติดโทษแบนแล้วก็สุภชัยใจเด็ดกองหน้าตัวเก่งที่ได้รับบาดเจ็บเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดอันดับสี่ที่ตอนแรกใน full team นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยฟิลิเป้อโมริมที่พ้นโทษแบนมาดันเจ็บตอนวอร์มเลยหลุดสิบเอ็ดตัวจริงก่อนเกมจะเริ่มบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเจ้าบ้านมาระบบ สี่ สาม สาม นะครับหรือว่า สี่ สี่ สอง diamond นะครับประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินคู่เซนเตอร์เรบินสุลากากับดีเกาส่วนแบ็กซ้ายศศลักษณ์ไหประโคนแบ็คขวาเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมกองกลางสามคนมีรัตนากรใหม่คามิพีรดลฉ่ำรัศมีและก็ธีรทรบุญมาทันตัวรุกสุภโชคสารชาติและคู่หน้าอองทูกับสุพนัทเหมือนตาครับส่วนทีมเยือนเชียงราย สี่ สี่ สอง นะครับประตูเป็นอภิรักษ์วรวงศ์คู่เซนเตอร์บรินเนอร์เอริเก้กับสราวุธอินแป้นแบ็คขวาวสันต์โฮมแสนแบ็คซ้ายเป็นธนศักดิ์ศรีใสคู่มิดฟิลด์จรตาแวสุรากับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลปีกซ้ายสรุการถิ่นจอมปีกขวาเป็นโคเฮคาโตะแล้วคู่ศูนย์หน้าเกตเตอร์สันกับอัครวินสวัสดีนะครับเริ่มเกมมาสามนาทีจริงเจ้าบ้านเนี่ยกดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับไปทักทายก่อนสุภโชคไหลบอลไปให้กับนฤบดินทร์นะครับวิ่งกดด้วยขวาแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยอภิรักษ์ยังเซฟทิ้งไปได้แล้วก็จากนั้นนะครับยังเล่นตามเสียงเชียร์นาทีที่หกสุภโชคนะครับเก็บบอลแล้วแทงให้กับสุพนัทน้องชายหลุดเข้าไปยิงก็เข้ามือของอภิรักษ์นะครับจังหวะนี้บอลเนี่ยพยายามจะเอี้ยวตัวยิงไปเสาไกลแต่ว่าบอลมันชิดตัวไปหน่อยนะครับเหลี่ยมมุมก็ปิดไปด้วยนาทีสิบสองครับอองทูลากหนีนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยจ่ายให้กับนฤบดินทร์กึ่งยิงกึ่งผ่านไปติดบล็อกของบินเนอร์บอลเนี่ยข้ามคานแบบเสียวๆเลยโอกาสแรกของเชียงรายก็มีเหมือนกันนะครับนาทียี่สิบสองสรุกรานเนี่ยวางบอลเข้าไปให้กับโคเฮคาโตะนะครับทิ้งบอลยาวไปเลยโคเฮคาโตะเนี่ยจับบอลหนึ่งจังหวะนะครับแล้วก็เจอแนวรับของบุรีรัมย์พยายามจะเข้ามาถึงตัวเร็วแต่ยังหาจังหวะยิงด้วยซ้ายได้แต่มันก็เบาเกินไปเข้ามือของศิวรักษ์นาทีสามสิบเจ็ดนะครับเกมบุกของเจ้าบ้านเกือบขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับแนวรับเชียงรายเนี่ยเคลียร์บอลกันไม่ขาดไปเข้าทางสุพนัทเหมือนตาหมุนตัวยิงติดเซฟของอภิรักษ์วรวงศ์ที่ออกมาเร็วและท้ายครึ่งแรกนะครับหน้าขึ้นนำสุดๆเลยครับเจ้าบ้านปราสาทสายฟ้าธีรทรเปิดเข้าไปให้กับสุพนัทเทคตัวขึ้นมงหลุดเสาแบบเหลือเชื่อนะครับเฉียดไปนิดเดียวครับและในช่วงครึ่งหลังเกมก็มาเข้มข้นบุรีรัมย์เปิดฉากได้อย่างน่ากลัวเลยนะครับนาทีสี่สิบเจ็ดสุพนัทได้หลุดเดี่ยวไปยิงนะครับแล้วติดเซฟของอภิรักษ์วรวงศ์บอลไปเข้าทางอ่องทูซ้ำดาบสองแต่บอลมันก็ลอยข้ามคานออกไปและนาทีสี่สิบแปดครับศศลักษณ์ไหประโคนเนี่ยเปิดบอลเข้าไปให้กับอ่องทูแต่จังหวะต่อเนื่องนี่แหละครับจริงๆอ่องทูเนี่ยน่าจะถึงบอลก่อนถ้าไม่โดนธนศักดิ์ศรีใสดึงล้มในกรอบเขตโทษตอนแรกผู้ตัดสินนะครับปล่อยผ่านไปแต่สุดท้ายนะครับคุณสรายุทธจักรเงินรับสัญญาณจาก วี เอ อาร์ บอกว่าต้องไปดูที่จอนะครับเป็น on field review เพราะว่า วี เอ อาร์ ส่งสัญญาณว่าถูกทำฟาวล์แบบชัดเจนพอเดินไปดูครับผู้ตัดสินสรายุทธจักรเงินก็เห็นภาพช้าว่าธนศักดิ์ศรีใสไปเหนี่ยวทางอ่องทูจริงๆสุดท้ายต้องย้อนมาให้จุดโทษแล้วก็แจกใบแดงไล่ธนศักดิ์ศรีใสออกจากสนามเชียงรายเหลือสิบคนตรงนี้ตัดสินได้ถูกต้องนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีการเสียจุดโทษการฟาวล์มีสองลักษณะนะครับถ้าเกิดธนศักดิ์ศรีใส สไลด์ใส่อ่องทูหรือพยายามเล่นตามกติกานะครับเขาจะโดนเพียงแค่ใบเหลืองและเสียจุดโทษแต่จังหวะนี้ถ้ามีการฉุดดึงผลักดันตามกติกานั่นนะครับถือว่าไม่ได้เข้าข่ายในการที่จะพยายามสกัดบอลก็เลยเป็นการฟาวล์ที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงสามารถให้ใบแดงและให้จุดโทษได้นะครับที่เป็นที่มานะครับสุดท้ายเนี่ยคนยิงจุดโทษก็คือสุภโชคสารชาตินะครับรับหน้าที่ในการยิงสังหารเข้าไปไม่พลาดนาทีห้าสิบสามบุรีรัมย์ได้ประตูที่ต้องการนะครับขึ้นนำจนได้และอีกสองนาทีครับเจ้าเช็คไหลบอลให้กับธีราทรวิ่งเติมมากดลูกนี้ด้วยซ้ายโอ้โหหลุดออกติดไซก้อยนะครับจนกระทั่งท้ายเกมครับนาทีแปดสิบหกเชียงรายช็อกแฟนบอลเจ้าบ้านครับพวกเขาได้ฟรีคิกครับและจังหวะกดฟรีคิกตรงนี้เกเตอร์สันครับโอกาสทั้งเกมไม่มีเลยครับได้ง้างเท้ายิงนะครับมายิงตรงนี้ครับจังหวะแรกแล้วเล็งครับเล็งเสาสองปั่นลูกนี้หลุดกำแพงเข้ามาแล้วก็เสียบเสาไกลเลยครับตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง และจบเกมด้วยสกอร์นี้เจ้าบ้านยังไม่การันตีแชมป์ครับบุรีรัมย์ตอนนี้มีห้าสิบเก้าคะแนนและถูก บีจี ปทุมไล่มาเหลือห้าแต้มเท่านั้นโดยเหลือการแข่งขันอีกสองเกมส่วนสถิติของคู่นี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจและเป็นเกมคุณภาพอีกหนึ่งนัดของฤดูกาลนี้เลยนะครับเพราะว่าการครองบอลในสูสีบุรีรัมย์ห้าสิบแปดเชียงรายสี่สิบสองโอกาสยิงของบุรีรัมย์นะครับสิบแปดครั้งเป็นครึ่งแรกเนี่ยสิบเอ็ดครั้งแต่ว่ายิงเข้ากรอบไปเพียงแค่หกครั้งเชียงรายโอกาสทั้งเกมเพียงแค่สามครั้งนะครับยิงเข้ากรอบสองครั้งได้มาหนึ่งประตูหนึ่งในนั้นก็คือฟรีคิกนี่แหละครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเป็นทีมที่เวลาเล่นเกมใหญ่แล้วตัวใหญ่จริงๆสำหรับเชียงรายค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็รู้วิธีการว่าจะโยนความกดดันให้กับเจ้าถิ่นอย่างบุรีรัมย์ได้อย่างไรการฟาวก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับรวมกันสองทีมเนี่ยยี่สิบห้าครั้งส่วนการจ่ายบอลนะครับความแม่นยำของบุรีรัมย์มาตรฐานยังดีอยู่นะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จำนวนทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบเอ็ด พาสส่วนเชียงราย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเอ็ด พาสนะครับแต่จุดสำคัญที่เป็นจุดแข็งเลยนะครับนั่นก็คือการเปิดบอลด้านข้างของบุรีรัมย์ซึ่งตอนแรกเนี่ยรุกได้ดีนะครับทั้งซ้ายและขวาโอกาส สิบหก ครั้งแต่โยนสุดท้ายเนี่ยไม่แม่นนะครับมีโอกาสลุ้นประตูเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นและการดวลกันตัวต่อตัวคู่นี้ใช้ความสามารถของผู้เล่นในการเจาะเข้าทำค่อนข้างจะเยอะนะครับสถานการณ์ดวลกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยบุรีรัมย์ดีกว่าชนะไปสี่สิบเชียงรายชนะไปสี่สิบสามส่วนการ transition หรือว่าการเล่นบอลโต้กลับโดยการตัดบอลได้รวมกันทั้งเกมเพียงแค่สิบเอ็ดครั้งเท่านั้นนะครับก็เป็นจังหวะที่รอความผิดพลาดของคู่แข่งแล้วค่อยเดินเกมโดยการสวนกลับเพียงแค่ไม่กี่จังหวะเท่านั้นนะครับบุรีรัมย์ก็มีปัญหาใหญ่เลยครับคือการขาดคู่กองหน้าตัวหลักทำให้ต้องใช้อ่องทูออกสตาร์ตตัวจริงคู่กับสุพนัทเหมือนตาตามที่คาดเอาไว้อยู่แล้วเริ่มเกมเนี่ยบุรีรัมย์ก็เดินหน้าบุกเข้าใส่อยู่แล้วนะครับเพราะพวกเขาเองเนี่ยต้องการสามแต้มก็กดดันตัวเองไปด้วยเมื่อยิงแล้วยิงไม่เข้าสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติมากนักและที่สำคัญนะครับสไตล์ของอองทูหรือว่าเจ้าแบงค์ตอนนี้เนี่ยเหมาะกับการเป็นตัวริมเส้นหรือว่าตัววิ่งสอดเข้าไป ในพื้นที่ half space ก็คือพื้นที่ระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์นะครับทำให้ไม่มีกองหน้าไปยืนค้ำแล้วก็กดแผงหลังของเชียงรายไว้เลยกลับกันครับเมื่อบอลเทคนิคบอลตัวเล็กแบบนี้แผงหลังของเชียงรายเดินตามขึ้นมาชิดหลังทีละคนง่ายไปเลยนะครับทำให้บุรีรัมย์ยังได้แค่เฉียดไปเฉียดมาในช่วงครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยนะครับก็มีโชคช่วยตรงที่ว่าธนศักดิ์เนี่ยไปดึงอ่องทูในจังหวะที่ไม่น่าทำอันนี้ก็ฟาวจริงนะครับเสียทั้งจุดโทษเสียทั้งใบแดงตามกติกาและบุรีรัมย์ก็กุมความได้เปรียบทุกอย่างแต่มันกลายเป็นว่าพอลูกสองไม่มานะครับบุรีรัมย์ก็ไม่นิ่งพอนะครับลงไปรับรอโต้ตามสไตล์เดิมแล้วเกมวันนี้ครับ transition สวนกลับที่ผมบอกมันทำไม่ได้เลยนะครับทั้งสองทีมบอลยาวๆบอลแนวลึกขาดขาดเกินเกินแดนบนก็เก็บบอลไม่ได้อยู่แล้วเพราะไม่มีกองหน้าตัวเป้าจนมาโดนตีเสมอเป็นการลงโทษซึ่งฟรีคิกตรงนี้นะครับยิงไม่เข้าก็เฉยๆยิงเข้านี่คือซูเปอร์โบนัสนะครับแล้วเชียงรายทำได้ส่วนฝั่งกวางซงเนี่ยก่อนเริ่มเกมเจอปัญหาอย่างที่ผมบอกนะครับการเสียฟิลิเป้โมริมมันก็ไม่มีคนเก็บบอลข้างบนและเป็นสไตล์บอลกินตัวตรงนี้แนวรับของทางบุรีรัมย์ก็สบายใจไปได้เยอะเลยแต่สุดท้ายนะครับพวกเขามาจับจังหวะได้ก็ยึดระบบการเล่นนะครับปรับมาเล่นเป็น สาม สี่ สาม สักพักหนึ่งครับพอเห็นว่าเกมนั้นเริ่มสู้ได้เชฟเกมรับทุกคนทำได้ดีแล้วก็พยายามนะครับพอยืนหลังสามเสร็จก็รับเป็น ห้า สี่ หนึ่ง ตลอดช่วงครึ่งแรกเกมสวนกลับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเมื่อไม่มีฟิลิเป้แต่ว่าในเกมรับเนี่ยยังเอาอยู่เพราะว่าไม่ได้เจอบอลที่ยากจนเกินไปเนื่องจากว่าแผงกองหน้าของบุรีรัมย์เนี่ยขาดหายไปเยอะพอสมควรก็เชื่อว่าถ้าเล่นแบบเกมนี้นะครับแล้วไม่เสียลูกจุดโทษหรือว่า set play เชียงรายก็คงยันอยู่ไปจนถึงจบเกมแต่พอเสียก่อนทำให้พวกเขาต้องเดินหน้าลุยแม้เหลือสิบตัวแต่ก็ปรับมาเล่นระบบ สี่ สี่ หนึ่ง ที่ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ยิงครับแต่ก็ขึ้นมากดดันทีละนิดทีละนิดจนทำให้แนวรับของบุรีรัมย์ก็หัวเสียกันเองหลายครั้งและมาตีเสมอจากลูกฟรีคิกในที่สุดจบเกมเชียงรายครับเก็บหนึ่งแต้มในสถานการณ์ยากๆแต่เป็นเกมศักดิ์ศรีก็ทำให้ตัวเองนั้นมีลุ้นติด top three ในสามเกมที่เหลือส่วนบุรีรัมย์นะครับแชมป์ที่ว่าแน่ๆอาจจะไม่แน่ซะแล้วนะครับจากเคยนำสิบสองแต้มหล่นมาเหลือห้าแต้มต้องเก็บสองแต้มจากการเยือนหนองบัวและก็สุพรรณบุรีฟังดูเผินๆเนี่ยอาจจะไม่ยากแต่ในสถานการณ์ที่ไม่ชนะใครมาสี่นัดตั้งแต่บอล เอ ซี แอล กองหน้าตัวหลักอย่างสุประชัยปิดเทอมไปแล้วหนึ่งรายอีกคนอย่างโบลิงกิยังเหลือแบนอีกหนึ่งเกมแล้วยังมาเสียนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมในเกมล่าสุดอีกดีเกาแล้วก็อองทูเนี่ยก็ต้องไปเช็คทั้งหมดอีกทีนะครับว่าจะพร้อมเล่นเกมหน้าไหมทุกอย่างนะครับต้องรวมใจสุดๆนะครับและก้าวข้ามความกดดันไปให้ได้เอาเป็นว่าไม่ต้องแข่งกับใครตอนนี้ครับบุรีรัมย์แข่งกับตัวเองก็พอไปฟังสัมภาษณ์หลังเกมของอิชิดีกว่านะครับว่าเขามองเบื้องลึกเบื้องหลังเกมนี้ยังไงบ้างครับ
โค้ชครับเป็นไงบ้างกับเกมนี้ครับ กับผลหนึ่งหนึ่ง
どうでしょうか、結果的に試合。
まあ、それは勝ち点いちしか取れなくて優勝できなかったんで、ホームゲームで非常に残念ですね。
ก็เสียดายครับมีแต้มเดียวนะในกรณีที่เราเล่นในบ้านแล้วเราไม่สามารถตัดสินเกมว่าเราได้แชมป์ในบ้าน
เกิดอะไรขึ้นครับสำหรับวันนี้เป้าหมายเล่นในบ้านด้วย แล้วก็จะได้ฉลองแชมป์ในบ้านด้วย
なんか今日は何が起こ、起こったんでしょうか。本当は勝てば優勝、まあ、ホームゲームなので優勝ですね。何、何か起こりましたか。
เกิดอะไรขึ้นครับ
うん、あの見ての通りで、やっぱり、えー、自分たちが先制しながら、その後の時間帯で、えーと、それまでやってきたことっていうのが続けてできなかったということが一番あの追いつかれた原因になっているんじゃないかなというふうに思います。
ก็มองที่เรายังไม่นิ่งนะครับ เราได้ประตูก่อนแล้วหลังจากเราได้ประตูแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเก็บสถานการณ์หรือว่าครอบครองสถานการณ์ให้มันต่อเนื่องได้หลังที่เราได้ประตูนำไปก่อนนะครับ
ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีแล้วจะเรียกความมั่นใจของลูกทีมมาได้ยังไงบ้างครับ
あの最近、まあ、さん、よん試合成績があまり良くなくて、まだ自信持ってますか？絶対にポイント取れば優勝決まることになって、で、まあ、選手たちの今、どういう状況、どういう考えでいるんでしょうか。
まあ、選手たちの気持ちはちょっとあのわからないですけども、まあ、僕個人としてはやはり残された試合で、えー、しっかり勝ち点を取って優勝するというのがもう最終的な目標なので、まあ、今日は、えー、やっぱホームゲームですし、たくさんの方が、えー、見に来てもらって、一緒にたくさんの人と喜びたかったというのが正直な気持ちですけども、まあ、ここはもう切り替えるしかないので、
ก็คือ
次の試合、その次の試合に向けて準備したいと思います。
ตัวโค้ชก็ไม่ทราบนะบอลรู้สึกไง แต่ตัวโค้ชเองนะในด้านการทำงานเนี่ยโค้ชก็ต้องมุ่งเป้าเป้าหมายไว้ที่เราที่ตั้งเป้าไว้เหมือนเดิมจะเป็นแชมป์ไม่ได้นะครับ ก็ต้องที่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปแล้ว เราก็เดินหน้าต่อนะครับ เพื่อไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจเท่านั้นเองครับ ตัวโค้ชในความคิดของตัวโค้ชนะครับ
で、まあ、自信に関して言えば、まあ、選手もね、やっぱりショックで、えー、まあ、自信なくすかどうかわからないですけども、まあ、ショックな気持ちは多分あると思うので、この、えー、数試合、えー、なので、で特に今日の試合は、やっぱり、えー、前半あれだけ、ね、しっかりと試合、しっかりとした試合ができてて、で、それで、えー、先制しながら、また最後は追いつかれてしまったので、まあ、それは本当に、えー、自信を失うということはないかもしれないですけども、まあ、ショックは大きいんだなと思います。
นะโค้ชก็มองว่าลูกทีมอ่ะเอ่อเรื่องความมั่นใจไม่ทราบว่าจะเหลือความมั่นใจอยู่ไหม แต่ว่าเรื่องช็อกในสำหรับเกมวันนี้มีแน่นอนครับด้วยที่เราได้ประตูไปก่อนนะครับเราที่เราทำประตูไปก่อน แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ท้ายเกมนะแล้วโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยเราทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับเราได้ประตูก่อนด้วยเนี่ยแต่เราไม่ได้เหมือนกับว่าทำสถานการณ์ให้มันต่อเนื่องจนกระทั่งจบนะท้ายเกมได้ ก็เรื่องนี้น่าจะเรื่องเป็นเกิดลูกทีมเกิดอาการช็อกมากกว่าจากที่หลายๆเกมที่ผ่านมาด้วย
นฤบดินทร์นะครับ เจ็บใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเจ็บเนี่ยอาการมากเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับ หรือว่าเปลี่ยนตามเทคนิคครับ
あの、えーと、と怪我交代させて、それはあの選手のために交代ですか？本当は試合続けてプレーできないから交代でしょうか？
あの、まあ、怪我の状況ですね。はい。
ก็บาดเจ็บครับ
แต่ยังไม่ต้องรอเช็คอีกทีใช่ไหมครับ
まだ確認まだどれくらいのわからないですね。
はい、わからないです。
ยังไม่ทราบครับ ก็อ่า
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับวันนี้เข้ามาเชียร์ในสนามนัดสุดท้ายครับ
はい、あの まあ、今日は本当にね、ホームゲームたくさんの方が見に、えー、来ていただいて、まあえー、一緒に、ね、最後、えー、チャンピオンになって喜びたかったんですけども、まあ、それができなくて、あの本当に申し訳ないと思う気持ちと、まあ、でも、あの優勝のチャンスはまだまだあるので、えー、それに向けてしっかり我々準備しますので、またあの続けて応援したいと思います。応援してもらいたいと思います。
โฮมเกม ก็ขอโทษแฟนบอลจากใจจริงครับที่วันนี้มาเชียร์แล้วเราไม่สามารถเก็บชัยชนะแล้วก็เป็นแชมป์ในในโฮมเกมบ้านเรานะครับแต่ว่าจากนี้ไปเราก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์อยู่ก็ฝากแฟนบอลให้เป็นกำลังใจช่วยเชียร์เราต่อเนื่องต่อไปด้วยครับ
ส่วนจังหวะที่ธีราทรบุญมาทันเนี่ยปะทะคารมมีปากเสียงกับเรบินซูลาก้ากองหลังเพื่อร่วมทีมก็ไม่มีอะไรให้แฟนบอลบุรีรัมย์ต้องกังวลนะครับมันเป็นแค่อารมณ์ในเกมและความเข้าใจผิดจบแล้วก็คือจบครับคือมันเกิดจากเรบินซูลาก้าเนี่ยไปต่อว่าศศลักษณ์ที่เสียบอลธีราทรก็เลยตะโกนบอกว่าให้ตั้งใจเล่นกันก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกันแต่ซูลาก้าเนี่ยดันเข้าใจผิดว่าธีราทรเนี่ยไปด่าเขาก็เลยอารมณ์เดินปรี่เข้ามาทีนี้ก็เลยเถิดอย่างที่เห็นครับแต่ผมว่าไม่มีประเด็นแล้วนะครับน่าจะเคลียร์กันแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตาม ไอ จี ของธีราทรจะเห็นว่าเขาเคยแชร์สตอรี่เป็นคลิปที่ริกกี้ริชแรปเปอร์ชาวสวีดิชเจ้าของเพลงดังฮาบิบี้ส่งคลิปมาทักทายซึ่งคนที่สั่งให้อัดคลิปส่งมาก็คือเรบินซูลาก้านี่แหละครับเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันและเห็นว่าธีราทรกับนฤบดินทร์ชอบฟังเพลงนี้สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับไกลหัวใจครับเรื่องนี้แมตช์หน้าสู้กันต่อไม่มีรบกันเองแน่นอนสถานการณ์นี้คราวนี้ที่ต้องฝากถึงนะครับก็คือโค้ชอิชิอินี่แหละครับสิ่งที่ต้องเร่งสุดๆเลยคือนวดดีเก่าครับให้มีความฟิตให้ถึงห้ามกระตุกห้ามเจ็บเพราะว่าผมดูแล้วนะครับช่วงหลังเป็นตัวความหวังเกมรับที่ถือว่าเชื่อมือได้สุดในเวลานี้ถ้าสภาพไม่ได้และมันเจ็บอีกรายนะครับบอกคำเดียวสองเกมที่เหลืองานเลี้ยงมีพังครับด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยพลุที่เตรียมมาหน้าสนามก็ไม่ได้จุดงานเลี้ยงก็ไม่ได้ฉลองครับคอนเสิร์ตก็ยกเลิกไปก่อนเสียเงินเตรียมงานกันฟรีๆไปไปมาๆเนี่ยกดดันใช่เล่นนะครับแบบนี้กลายเป็นกระแสไทยลีกกลับมาเฉยกำไรแฟนบอลจริงๆสุดสัปดาห์นี้ก็ลุ้นกันต่อนะครับขณะที่แฟน บีจี ปทุมเอาตรงๆนะครับจะหวังถึงแชมป์ตอนแรกคงไม่แต่ขอแค่ลุ้นไม่ให้บุรีรัมย์เนี่ยได้แชมป์โดยเร็วเป็นพอยิ่งลุ้นผล live score หลังจบเกมคู่ของตัวเองลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับพอรู้ว่าเชียงรายตีเสมอทำให้ปราสาทสายฟ้าไม่สามารถชูถ้วยแชมป์ในบ้านตัวเองได้ก็ดีใจกันสุดเหวี่ยงแม้จะรู้ว่าสุดท้ายโอกาสก็ยังเปิดกว้างให้บุรีรัมย์ในอีกสองเกมที่เหลือแต่ในแง่ของการแข่งขันครับถ้ายังไม่สิ้นเสียงนกหวีดกองเชียร์ก็ไม่ยอมแพ้จริงๆครับ
หมดเวลาการแข่งขัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งลีโอเชียงรายยูไนเต็ดหนึ่ง ท่านผู้มีเกียรติและแฟนบอลครับขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นทั้งสองทีม และขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับเหล่าบรรดาขุนพลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
สรุปตารางคะแนนกันแบบชัดๆหน่อยนะครับตอนนี้บุรีรัมย์ห้าสิบเก้าคะแนนก็นำ บี จี อยู่ห้าแต้มนะครับเหลือโปรแกรมอีกสองนัดก็มีหกคะแนนให้เก็บดังนั้นครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับบุรีรัมย์เนี่ยเกมต่อไปกับหนองบัวพิชยะในช่วงสุดสัปดาห์นี้บุรีรัมย์ขอเพียงแค่เก็บสามคะแนนได้ทุกอย่างจบนะครับเพราะว่าตอนนี้บุรีรัมย์ต้องการอีกเพียงแค่สองคะแนนแต่ว่าสองเกมที่เหลือกับสองแต้มเนี่ยบางทีมันลุ้นเหนื่อยจนเกินไปนะครับเอาเป็นว่าคุณปิดจ็อบให้จบไปเลยนะครับในเกมใดเกมหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ควรจะเป็นเกมนัดสุดท้ายด้วยเพราะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับสถานการณ์คู่นี้เนี่ยแต้มเท่ากันไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยบุรีรัมย์จะไม่ได้แชมป์นะครับเนื่องจากเมื่อแต้มเท่ากันเนี่ยจบฤดูกาลเขาต้องดูที่ head to head ก่อนซึ่ง head to head ฤดูกาลนี้ บี จี ชนะบุรีรัมย์ได้ทั้งไปและกลับฉะนั้น บี จี จะแซงเป็นแชมป์นะครับถ้าแต้มเท่ากันซึ่งโอกาสที่แต้มเท่ากันเนี่ยมีโอกาสจะจบที่หกสิบคะแนนได้ถ้าบุรีรัมย์เก็บได้เพียงแค่คะแนนเดียวจากสองเกมที่เหลือแล้ว บี จี สามารถชนะรวดในสองเกมที่เหลือได้ก็ต้องมาลุ้นมาดูกันนะครับว่ามันจะจบในเกมนัดที่ยี่สิบเก้าหรือต้องลุ้นถึงฎีกาในเกมนัดที่สามสิบของฤดูกาลส่วนท้ายตารางนะครับสุดสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวรู้อีกหนึ่งทีมว่าสมุทรปราการจะอยู่หรือไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีดีกว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับดูบอลไทยให้สนุกดูบอลให้มันก็อย่าลืมนะครับนึกถึงโกหมึกกันด้วยครับนี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามานะครับไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมใดแต่สินค้าคุณภาพของโกหมึกรออยู่แล้วนะครับมีขนมให้กินมากมายหลายอย่างโดยเฉพาะปลาหมึกปลาหมึกกินแล้วดูบอลสนุกที่สุดอร่อยที่สุดนะครับไม่เชื่อลองไปถามแฟนๆของโกหมึกที่อยู่กับคิดไซด์โค้งแล้วก็ได้กินในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะครับกิจกรรมในรอบนี้เหมือนเดิมนะครับดู บี จี กับชลบุรีในเกมวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับตอนนี้หลายคนก็เริ่มจะซื้อกันเข้ามาแล้วนะครับหลากหลายรอบบินและที่สำคัญนะครับเปิดให้ซื้อทุกช่องทางแล้วนะครับไม่ใช่เพียงแค่ออนไลน์อย่างเดียวคุณไปซื้อที่ห้างก็ได้นะครับเพียงแค่คุณถ่ายใบเสร็จพร้อมกับจำนวนที่คุณซื้อไปว่ามูลค่าเท่าไหร่แล้วส่งไปที่แอดมินของโกมือเดี๋ยวเขาจะบันทึกยอดรวมให้อยู่แล้วนะครับสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆครั้งนะครับแอดมินจะส่งไปเตือนมันมียอดลดสินค้าให้ตลอดอยู่แล้วนะครับทุกช่องทางนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับอุดหนุนโกหมึกกันด้วยดูคิดไซด์โค้งและติดตามฟุตบอลไทยรับรองสนุกแน่นอนในช่วงสุดสัปดาห์นี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ